สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ ครับทุกคนในคลิปวันนี้นะครับชิวๆกันบ้างสคริปต์ละกันนะครับทุกคนคุณสถานที่แห่งนี้ไหมครับเรียกได้ว่าเป็นที่แห่งตำนานเลยมั้ง <laughs> ก็คือผมขอเกริ่นก่อนเข้าคลิปนิดหนึ่งละกันนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยผมได้ย้ายกลับมาที่สุพรรณแล้วนะเป็นช่วงปิดเทอมของผมไงผมก็เลยแบบขนของกลับมาบางส่วนเนาะไม่ได้แบบกลับมาถาวรนะก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ส่วนใหญ่เนี่ยคือแบบคือเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยรวมถึงห้องนี้ด้วยก็คืออุปกรณ์หายไปเยอะมากอาจจะแปลกมุมแปลกตาสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมแต่ว่ารู้สึกขัดใจกับ อยากจะได้ไฟสะดวกตั้งแถวนี้หน่อย <laughs> เอ้ยมันมีนี่ด้วยโคมเปิดได้ไหม มันช่วยเราสว่างขึ้นไหมเอ้ยมันก็โอเคขึ้นนะมั้งอ่ะเรามาเข้าคอนเทนต์ในวันนี้เลยละกันนะผมก็คือเมื่อช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้ไปเที่ยวเชียงใหม่มาทุกคนก็จริงๆอ่ะคือไปเที่ยวกับครอบครัวธรรมดาเนี่ยแหละครับไม่ได้แบบไปถ่ายคลิปถ่ายเลยนะแต่ว่าไอ้ตรงที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนั่นแหละผมมีเรื่องอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแทนไงวิถีโอตะเนาะทุกคนอยากจะไปตามรอยไอดอลที่เราชื่นชอบนะผมซึ่งเชียงใหม่อ่ะก็มีวงไอดอลวงหนึ่งแล้วกันนะครับคือวงเนี้ยเราจะไม่บอกชื่อตรงๆนะก็คือเป็นโลโก้วงสีมิ้นท์ member มีประมาณ25 คน นะครับคือเราจะไม่บอกชื่อนะว่าเป็นวงอะไรนะผมทีเนี้ยได้มี MV ตัวหนึ่งปล่อยมาทุกคนเป็นเรียกว่าเป็นซิงเกิลแรกของวงนั้นเลยนะครับชื่อว่าเพลงเชียงใหม่106นะครับหลังจากที่ผมได้ดูนะครับผมก็ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไม MV มันมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับมันเป็นการเล่าเชียงใหม่ที่แบบเอ้ยเราอยากไปเที่ยวตามเลยก็เลยแบบมีความฝันสักครั้งหนึ่งนะว่าอยากจะไปตามรอย MV เชียงใหม่106นะครับผมไอพอการที่เราไปเที่ยวแบบเราไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยเราก็แบบได้เพียงแค่แบบว่าเก็บบรรยากาศเก็บ moment แล้วก็แบบได้แค่ถ่ายรูปมาเนาะก็คือวันนี้เราก็จะแบบว่ายังไงมานั่งคุยชิวๆเนาะแบบไปถ่ายตรงนี้มานะแล้วก็แบบเล่าเหตุการณ์ประกอบว่าทำไมถึงได้ตรงนี้มาไปหาเจอได้ไงอะไรอย่างงี้นะครับ นี่นะครับก็คือถ่ายมาค่อนข้างเยอะรูปอะประมาณ300กว่ารูปแต่ว่าถ่ายจริงๆอะประมาณ3ที่ <laughs> ต้องบอกว่าการที่เราแต่งรูปเนี่ยเราแบบไม่ได้แต่งแบบว่าให้แบบว่ามันเหมือนแบบในตัว MV 100% เลยเพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพแสงในตอนนั้นเนาะรวมถึงฉากอะไรต่างๆอุณหภูมิสีด้วยนะครับถ้าจะเอาให้เหมือน MV เนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็เป็นไปได้แหละแต่ว่าค่อนข้างน้อยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบว่าแต่งให้แบบเป็นโทนกลิ่นอายประมาณนั้นละกันเนาะแล้วก็ผสมผสานความเป็นตัวเราเข้าไปด้วยละกันนะครับง่ายๆเลยเราอะเตรียมไอ้นี่มาแล้ว ตัว MV นะครับคือถ้าแบบว่าเรามานั่งสลับจอเงี้ยมันก็ลำบากแหละมันก็ลำบากจริงอะแต่คือเราก็ต้องทำไงเพราะว่าตอนนี้ที่ผมใช้มันมีแค่จอเดียวครับเราไม่ได้มี2จอเหมือนที่นู่นนะครับต้องมีการสลับนิดหนึ่งอาจจะดูยากอ่ะโอเคนี่รูปแรกเฮ้ย <laughs> เห็นไหมทุกคนคือรูปแรกเราก็รู้แล้วว่ามันไม่มีแสงแล้วเว้ยซึ่งเวลาที่ถ่ายตอนนั้นอะประมาณแบบ5 โมงกว่าๆจะ6 โมงอะเย็นด้วยนะเย็นด้วยซึ่งแสงก็คือไม่มีแล้วแสงน่าจะอยู่แบบหลังภูเขาหมดแล้วนะครับ ก็ยากเลยยากเลยจำได้แน่ๆว่าใน MV อ่ะมีแบบว่าแสงที่ค่อนข้างสวยเหมือนกันเห็นไหมรูปแรกทุกคนก็น่าจะนึกถึงความต่างออกแล้วว่าแบบเฮ้ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะคือทุกคนสังเกตแสงด้านหลังนะว่าแบบมันจะมีความฟุ้งเฮ้ยอันนี้น่าจะแต่งได้อยู่เดี๋ยวผมมาสักครู่ เอาง่ายๆนะเดี๋ยวผมอ่ะจะเปิดรูปที่ผมต้องนั่งแต่งในแพดดูแล้วกันแล้วผมก็จะเอารูปขึ้นให้ทุกคนดูตรงมุมไหนสักมุมหนึ่งในจอแหละผมได้แบบทำงานง่ายขึ้นหน่อย <laughs> โอ้โหรูปแรกคือดูใน MV อ่ะเป็นการ crop ด้วยครับทุกคนคือไอตัวซ้ายอ่ะตัวซ้ายเห็นแค่ประมาณเอวเนี่ยไม่น่าได้ป่ะทุกคนเอ้ยลืมไปเราต้องหามุมที่มันสวยสุดอะ ลืมไปมันต้องเลือกได้หลายภาพก่อน เมื่อกี้คนเยอะไปหน่อยเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าใน MV มันเหลือประมาณเอ้ยมันก็เลยเข่ามาหน่อยทุกคนครับอย่าให้ผมนั่งลบคนนะถ้าเกิดว่าให้ผมนั่งลบคนนี่คลิปนี้น่าจะเป็นชั่วโมงเลยถ้าเกิดทำกันอะโอ้ โคมก็ไม่อยู่อุ้ยโหไฟร้อนด้วย ดี ไม่ดีอะเท่าเดิม <laughs> ทำให้ฟุ้งดูด้วยแค่แบบเป็นแบบดูแบบมีเป็นแสงหน่อยๆมาที่รูปนี้ดีกว่าทุกคนคือตรงเนี้ยมันเป็นแบบมุมที่แบบว่า member วิ่งกันเป็นแบบมุมแรกเลยอะทุกคนที่แบบ member วิ่งกันอะ ตรงนี้ครับตรงนี้โอ้โหแล้วแบบคือแสงมันส้มมากอะทุกคนแล้วเป็นหมอกอีกอะโอ้โห งานยากผมละคือผมอะไม่ได้ถ่ายมารูปเดียวนะผมก็ถ่ายมาหลายรูปอยู่แหละแต่แค่เนี้ยเราอยากให้มันเป็นการแบบเรียกว่าไงอะสมจริงอะก็เลยให้น้องอะถ่ายกล้องให้แล้วก็ตัวเองอะวิ่งจริงเลยแต่จริงๆอะมันต้องเป็นมุมวิ่งกลับใช่ไหมล่ะมันต้องเป็นมุมนี้มุมนี้เราก็จะมาคัดกันว่ามุมไหนจะเหมาะ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนภาพเปรียบเทียบ เดี๋ยวดูภาพเมื่อกี้ก่อน จริงภาพเมื่อกี้มันก็ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่คืออะไรได้อยู่คือไม่ได้ <laughs> อ่ะโอเคแก้ภาพหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ภาพ2เนาะ เรามาดูภาพ3ดีกว่านะครับภาพ3นี่จะเป็นแบบว่าเป็นวิวยืนอยู่ทุกคนไม่ใช่วิว BNK นะอ้าว วิวธรรมชาติอะวิวธรรมชาติอะเนี่ยทุกคนเป็นมุมนี้มุมนี้มุมนี้ก็คือมันจะเป็นราวๆเห็นไหมตรงเนี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้มันคือราวตรงไหนคือเราก็เอาไว้จากราวที่เราวิ่งมาเก็บมาถ่ายแทนไอ้ที่ผมไปแต่ละที่เนี่ยจริงๆอะใน MV อะคือมันอาจจะถ่ายที่เดียวกันก็ได้แต่ว่าเล่นไปหลายมุมอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ดูแบบว่าเป็นคนละที่แต่ของผมอะคือผมแค่ถ่ายแบบจุดสำคัญสำคัญที่ผมเจออะเจอในจริงๆเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดผมมัวแต่ไปหาตรงจุดอื่นในที่นั้นด้วยอ่ะคือมันเสียเวลาผมมากๆครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมก็ต้องเดินทางกลับเข้าเมืองต่อไงหาอะไรกินต่อนะก็เลยไม่ได้มีเวลาถ่ายขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับภาพ3นะครับใช่ไหม สักภาพหนึ่งอ่ะแกให้แบบสียาสีอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้เป็นประตูท่าแพครับทุกคนลืมบอกสามภาพที่ผ่านมาก็ภาพนี้ภาพนี้แล้วก็ภาพนี้นะครับเป็นสถานที่มีชื่อว่าห้วยตึงเท่านะครับผมก็ไปเที่ยวกันได้เนาะมาที่นี่แล้วกันก็เป็นประตูท่าแพนะซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องเปิด MV ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันแต่งไปได้เลยนี่นะครับคือใน MV ไปที่มืดเลยทุกคนแล้วก็มีไฟตรงนี้เนาะซึ่งแน่นอนทุกอย่างทีมงานเซตมาแล้วนะครับอันนี้คือผมว่าเราจะแต่งไงก็ได้แต่งฟรีสไตล์เลยแล้วกันแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าไม่มีคนอย่างเงี้ยคือถ้าหันหลังเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนอย่างนี้ โอ้งานยากแล้วสิหลุดโฟกัสด้วยประเด็นเยี่ยมเลยไม่เป็นไรภาพนี้แหละเพราะว่าคนน้อยสุดละอย่างที่บอกผมจะไม่ลบคนเด็ดขาดไม่งั้นก็น่าจะกินเวลาไปเยอะอยู่ แต่งยากไปนะเนี่ย แต่งให้ แถวแทบไม่ต่าง ชึบจบเลยครับ preset ผมง่ายเลยอันนี้จริงๆอ่ะมัน preset ผมเคยแต่งมาแล้วนะจิ้มทีง่ายจบเลยครับภาพนี้ได้แล้ว นั่งแต่งตั้งนานอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองแก้สีหน่อยก็ได้คือผมอะนั่งจิ้มสีตั้งนานเว้ยคือภาพการแต่งเนี่ยสีมันน้อยไงแล้วแบบก็ไม่รู้จะแต่งไงดีครับก็ลองจิ้ม preset ที่ตัวเองเคยทำปึ๊บจบเลยจบจริงๆโอเคมาในภาพนี้เลยละกันเนาะอันนี้เนี่ยคือมันเป็นตลาดวโรรสครับทุกคนคุณเดินหาสักนิดหนึ่งอะไอสะพานเนี่ยมาอยู่แบบสะพานข้ามแม่น้ำนะครับเนี่ยทุกคนก็คือตอนเดินหาใช่ไหมก็แบบคุยกับน้องเอ้ยมันใช่ตรงนี้แบบว่าอะไรเงี้ยพยายามดูมุมด้านหลังแล้วก็ดูเสาดูอะไรเงี้ยตอนแรกก็บอกน้องว่ามันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่สีขาวน้องก็บอกว่ามันทาสีใหม่ผมก็วะจริงเพราะว่าด้านหลังมันก็ประมาณเนี้ยเห็นว่ามุมก็เป็นแองเจิลกับพี่ฟอร์จูนเนาะวิ่งด้วยกันเนาะนั่นแหละก็เลยไปถ่ายมานะครับก็คือในมุมภาพเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันถ่ายกี่โมงนะครับแต่ก็ยังเห็นแสงริมไรอยู่บ้างนะครับแต่เนี้ยก็คือผมโชคดีหน่อยไปถ่ายแบบช่วงเช้าแสงก็มาพอดี ครับผมดูภาพเปรียบเทียบปึ๊บ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับทุกคนก็คือเป็นตลาดวโรรสเหมือนกันนะครับอันนี้มันคือสะพานเดียวกับอันเมื่อกี้เลยนะครับแล้วเนี่ยก็จะแบบมีป้ายใช่ไหมสังเกตปึ๊บนี่ครับในวีจะเป็นประมาณนี้ครับเขียนว่าตลาดวโรรสเนาะอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคประมาณนี้ทุกคนนะครับภาพท้ายหรือเปล่า ไม่ใช่โอ้โหแต่งตั้งนานจริงๆอันเนี้ยมันจะมีหลายมุมด้วยเนาะแต่ว่าผมหาเจอแค่มุมนี้นะครับแล้วก็ไอ้มุมสะพานด้วยนะครับทุกคนครับผมมีเรื่องจะมาประกาศนะครับหลังจากที่ผมถ่ายช่วงแรกไปใช่ไหมผ่านไปหลายวันเลยแล้วผมเพิ่งมาถ่ายต่อนะครับ <laughs> ก็เราเหลือแต่งภาพอีกนิดหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งกันต่อนะครับแต่ว่าทุกคนสังเกตอะไรไหมครับอะไรมันหายไปคือผมจะบอกว่าไอ้ระหว่างนั้นที่ผมหายไปคือผมไปขยับโต๊ะตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็ไปขยับโคมไฟด้วยทีเนี้ยไปมาโคมมันหล่นทุกคนมันก็เลยแตก <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูแตกไปแล้ว ก็เลยไม่มีไฟอยากหาแบบมุมใหม่อะสว่างขึ้นป่ะคือหน้ามันจะม่วงๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นแสงจากคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวผมขอหารูปก่อนว่ามันคือรูปไหนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปมุมต่อไปนะครับทุกคนมันจะเป็นมุมนี้นะครับก็คืออยู่ตรงแถวบริเวณสุสานนะครับทุกคนผมจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยสุสานปิงห่างครับเล็บในตัว MV กับในตัวที่ผมถ่ายเนี่ยเอาจริงแสงมีนะรอบนี้แต่ว่ามุมไม่ได้จริงๆอ่ะต้องเป็นมุมนั่งใช่ไหมแต่ว่าตรงนั้นที่ไปอ่ะก็คือเป็นอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็บริเวณตรงเนี้ยที่เป็นม้านั่งใช่ไหมคือมันมีเป็นป้ายโฆษณาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะผมก็เลยนั่งไม่ได้แสงก็ดูไม่ค่อยสม่ำเสมอเลยเนาะแล้วความยากต่อไปคือไอ้ตรงเมนูปรับผมอ่ะตรงนี้ใช่ป่ะฝั่งขวามันอยู่ตรงกล้องพอดีแล้วกล้องมันบังอ่ะเพราะฉะนั้นผมอาจจะถ่ายแบบแปลกๆหน่อยนะต้องมองเครื่องมือทุกคน อ่ะทุกคนมันก็คงประมาณนี้แหละครับผมก็คงลดแสงไฮไลท์ตรงนี้ไม่ได้เลยไม่งั้นภาพมันก็แปลกเลยนะครับโอ้โหจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนเลยนะตอนแต่งอะผมไม่ดูในจอคอมผมมองใน iPad ตรงนี้ครับซึ่งใน iPad มันก็ค่อนข้างไปทางเหลืองอยู่กันนะมันก็ไม่เหลืองนี่หว่าจริงๆมันออกเขียวนี่หว่าคือจะบอกว่าที่เรานั่งแต่งมันนี่คือเราแต่งผิดสีไหมเนี่ยอ่ะผมคงเต็มที่ได้แค่นี้ประมาณนี้แกถือว่าสุดๆละ
เอ้ยอันนี้ได้อีกภาพหนึ่ง มาละฟังเมื่อกี้เซตไปเลยเอ้ยจริงภาพนี้ก็โอเคนะเนี่ยเนี่ยใช่ใช่เดินมาดูภาพนี้ครับ before after ผมชอบภาพนี้นะแสงมันก็ไม่ได้โอเวอร์เอ้ยจริงๆภาพนี้โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ชอบครับชอบชอบแล้วก็ต่อไปภาพที่แบบ ทีเด็ดเหมือนกันคือตั้งใจมากอะที่แบบมาถ่ายที่เนี่ยอ่ะนี่คือภาพนี้นะครับ ภาพในสุดเราก็ได้มาเจอกัน106นะครับผมแล้วก็ใฝ่ฝันนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราต้องมาเหยียบถนนเส้นนี้ให้ได้นะครับในสุดเราก็ได้มีโอกาสมาที่นี่สักทีนะครับผมใน MV เนี่ยจะเป็นการใช้โดรนถ่ายนะทุกคนซึ่งมุมภาพมันจะสูงเห็นปะไม่ใช้โดรนก็คือใช้เครนถ่ายครับมันเลยแบบมีการแพนยกขึ้นมาเนาะซึ่งเล็บผมก็คงอ้างจากมุมประมาณนี้ครับคือผมถ่ายมาหลายภาพอยู่นะแต่ว่าภาพมันก็ค่อนข้างแบบ ต่ำกดทางต่ำ อ๋ออันนี้คือจะบอกว่ายืนรอรถมันมาไงคือเบื้องหลังการถ่ายนี่ก็ค่อนข้างลำบากนะครับคือเราต้องรอรถให้มันผ่านไปแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งมาถ่ายกว่าจะโฟกัสกว่าจะอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องนัดคนถ่ายให้ดีๆเหมือนกันนะครับ
ประมาณนี้กันนะทุกคนผมคงดันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่รู้จะดันไงจริงๆเพราะในภาพตัวอย่างเนี่ยมีทั้งเป็นหมอกอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็สังเกตตรงภาพพันตรงนี้นะครับก็คือเป็นสีส้มคนละโทนเลยเนาะพยายามดันแล้วมันคือมันดันยากจริงทุกคนครับเปรียบเทียบ หมดแล้วนะสำหรับภาพสุดท้ายของเรานะครับจะว่าไปลบหมาก่อนดีกว่ายืนเกะกะ ครับทุกคนเดี๋ยวภาพผมแต่งนะจะขึ้นเป็นสไลด์ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับผม การไปเชียงใหม่ทริปนี้นี่ก็ไม่เชิงคลิปตามรอยนะผมก็แค่ไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็แบบไปถ่ายเฉยๆนะนั่นแหละไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีแผนที่แบบตั้งใจไปตามรอยจริงๆเลยไหมเอาแบบถ่ายทุกช็อตทุกมุมที่เราไปตามรอยใน MV นี่เลยอันนี้แบบไปการมาเที่ยวขำๆไงก็เลยแบบไม่ได้เน้นอะไรมากเนาะเดี๋ยวสถานที่แต่สถานที่เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างละกันนะเผื่อใครอยากไปตามรอยเป็นผมบ้างนะว่าตรงในมุมเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไหนที่ member ไปถ่ายนะครับผมก่อนจากกันก็ขอฝากช่องทางโซเชียลมีเดียผมด้วยละกันเนาะเข้าไปกดไลค์กันได้นะผมมีทาง Facebook แล้วก็ IG เลยนะไปกดไลค์กด follow กันได้นะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง SN Memory ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยนะครับคลิปตรงนี้ก็ถ่ายทำค่อนข้างเนิ่นนานเหมือนกันนะประมาณแบบก็ถ้ารวมถ่ายจากไปเชียงใหม่ก็หลายอาทิตย์อยู่นะ <laughs> โอ้โหคลิปอะไรมันจะนานขนาดนี้ก็เอาว่าไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะขอฝากช่อง SN Memory ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย